ฉลามอะไรวะคำถามแรก
นี่คือเกาะตาชัยนะคะ หนึ่งในหมู่เกาะของเขาเรียกอะไรอะ หมู่เกาะอะไรสิมิลัน เป็นเกาะที่ 11 ของเกาะสิมิลันเขาจะทอดสมอค่ะสักนิดนึง ถึงแล้วเกาะตาชัย หาดทราย
ถ่ายรูปแต่งงาน
สวยมาก สวยสุดๆ มันกระโดดเหรอ อ๋อ
เอาผักกับพี่เหรอ
ถ่ายวิดีโอ
เต็มปากเลย
ถ่ายวิดีโอ
เอาเหรอแหมจะไปลง
<laughs> นั่งดิงกี้นั่งดิงกี้ถ่ายรอบๆทะเลสวยข้างหลังอ่ะ
แบล็กเมลอะไรเปล่า ทะเลสวยมาก เกาะตาชัยตอนนี้เป็นเกาะที่สวยที่สุดเกือบที่สุดในประเทศไทยนะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ The Maldives of Thailand ก็คืออยากให้เพื่อนๆคนไทยคนไหนที่ยังไม่มา ก็มีโอกาสก็มาเที่ยวกันเพราะเปิดแค่6 เดือนเอง 1 พฤศจิกาถึง 30 เมษายนเท่านั้นก็อยากให้เที่ยวในเมืองไทยเนาะเที่ยวไทยเศรษฐกิจไทยก็คือช่วยคนไทยด้วยกัน ขอบคุณค่ะจากซีสตาร์ค่ะ
ไหน
ครับ
ถ่ายสีน้ำหน่อยน้ำข้างหลัง
สุดยอดครับสุดยอด ถ่ายวิดีโอป่ะ
เรา จะเห็นไหมเนี่ย ฉลาม ไม่เห็นแน่เลย
ลงไปแล้ว Yes, the small one. Big shark, yes, got it. They come here.
ไง เดี๋ยวตายหมด ตัวเล็กตัวน้อยเต็มเลยนะ
ครับ นี่เด็กครับนี่นี่ครับเข้ามาใกล้ๆเลย This one นะ
ฉลาม
Big shark ปลาฉลามดำครับตัวเล็ก